เดินมาซ้ายไม่ถึงครับ โอ้แข้งซ้ายอีกทีนึงครับผมดักไว้ได้แล้วโอ้โหขวามาแล้วต่อยขวานี่ฮะจังหวะมาแลกหมัดกันคนละที โอ้โห กระโดดเข่าไปแล้วเจอศอกคืนศอกตามไปฟันศอกอีกทีนึงเอาฟันศอกคืนมาโอ้โห เตะซ้ายมาต่อยท้องครับอืม สุดยอดนะผมโอ้โห สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยและแอดมินทีนะครับผมวันนี้ฮะแอดมินทีจะพาไปชมคลิปการแข่งขันระหว่างซุปเปอร์บอนนะครับผมที่ไปชิงแชมป์กับทางของน้องตะวันฉายครับในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ครับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับโดยครั้งนั้นนะครับผมเป็นการแข่งชิงแชมป์ครั้งแรกครับผมแล้วก็เป็นศึกใหญ่ในรายการของวันลุมพินีด้วยนะครับต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งนะครับผมใน ศึกวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปชมกันครับว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจบยังไงครับนะฮะเริ่มมายกแรกนะครับผมเป็นกติกามวยไทยห้ายกนะครับผมต่อยสามนาทีพักหนึ่งนาทีนะครับ ดูแข้งซ้ายของตะวันฉายกับแข้งขวาของซุปเปอร์บอนครับนี่ฮะเป็นการยืนการ์ดคนละการ์ดนะครับดูซ้ายของซุปเปอร์บอนพยายามจะเตะครับ หน้าซุปเปอร์บอนนะฮะ อืมหมัดเหวี่ยงขวาครับ ต้องดูว่าใครจะชิงจังหวะเตะได้ดีกว่ากันครับ ตะวันฉายก็ดูดูครับรูปร่างโหความสดนะครับผมซุปเปอร์บอนนี่อายุมากกว่าครับ เดินบุกเข้าหาอยู่ครับ ดูโดนถีบไปฮะเนี่ยฮะ ขวามาครับแต่ว่าโหยังตะวันฉายยังสามารถบล็อกได้สบายๆครับ เตะมา มีเตะงัดขึ้นครับ ถีบมาอีกทีครับเนี่ยโอ้จังหวะถีบว่องไวรวดเร็วนะครับผมเตะขามาเตะขาคืนครับเอาฮะคนละที แต่ว่าการถีบอะไรพวกนี้มีผลมีคะแนนนะครับดูฮะถีบมาแล้วเจอแข้งซ้ายจับเอาไว้แล้วดูทุ่มลงไปครับผมโอ้โหเนี่ย ลูกทุ่มแบบนี้อาจจะไม่ได้มีคะแนนในวันนะครับผมแต่ว่าก็ทำให้เสียแรงอยู่เหมือนกันครับ ทุ่มแล้วนำตัวทับลงไปได้นะครับ เตะมาครับเตะขามา ดูเจอคืนเหมือนกันครับผม พับในแรกพับนอกนะครับ อืมดูแข้งซ้ายของตะวันฉายเตะเร็วแล้วโอ้โหขวาของซุปเปอร์บอนครับแต่ว่าโอ้ตะวันฉายอืมเตะมาแล้วเจอหมัดสวน แหมเข้าวงในเป็นยังไงครับตีเข่าหน้าขากัน บาดนี้แยกออกมาก่อนครับผมนี่ฮะ เดินถีบจิกหน้าขาครับอืมเจอถีบคืนเหมือนกันครับเนี่ยขวาไปหูยกะเหวี่ยงขวาใส่นะครับผมสำหรับทางซุปเปอร์บอนครับเตะมาแล้วขวาสวนครับเนี่ยฮะบล็อกแล้วหมัดขวาสวนแล้วเตะขวาสูงอุ้ยดึงอุ้ยโดนต่อยมา เอา โอ้จังหวะอาวุธทั้งคู่นี่ฝีมือดีชั้นเชิงดีทั้งคู่เลยนะครับอย่างที่บอกครับ ไฟนี้ก็สนุกครับดูดูความแข็งแรงครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งของนักสู้ทั้งคู่ครับนี่ฮะโอ้แข้งซ้ายมาแล้วเจอหมัดสวนคือเหมือนทางบอลเนี่ยก็ตั้งใจนะครับผมบล็อกแล้วก็ขวาสวนนะครับแต่ว่ายังทำอะไรกับตะวันฉายไม่ได้ครับ ยกที่หนึ่งก็ดูผ่านมาสองนาทีกว่าครับตื่นเต้นนะฮะ โอ้นั้นแอททีดูอยู่ที่สนามนี่ก็โอ้ลุ้นเสียงเชียร์สนุกครับทั้งบอลทั้งฉาย ดูครับอืมเตะมาครับแลกแข้งกันโอ้แต่ว่าโอ้ดูครับเดินเข้ามาแล้วทัดมาลาศอกเข้าไปครับโอ้โหจังหวะนี้แหมซุปเปอร์บอนโดนดักศอกเหมือนกันครับ ลกมาครับโอ้ยเตะบนสวนล่างครับ โอ้แข้งซ้ายบนขวาล่างแล้วถีบมาครับเนี่ยโอ้จังหวะฉายครับ อืมดูเตะขวาต่อยขวาครับแหมจังหวะนี้ เดินลุกเข้าใส่แล้วอุ้ยโหซ้ายมาแล้วเจอศอกครับโอ้โหหลุดแต่ว่าศอกมาแล้วอู้ดูครับเดินถอยมาเตะมาโอ้แลกกันครับโอ้โห ดูเออนี่ฮะอย่างที่เห็นเนี่ยผมโอ้กองเชียร์ก็ส่งเสียงสนั่นครับยกหนึ่งมาก็ต้องบอกว่าสนุกเลยครับผม แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะผมตอนนั้นซุปเปอร์บอนเนี่ยจริงๆเจอนัดเจอกันมาแล้วแต่ว่าเลื่อนไปเพราะว่าเจ็บขานะครับผมก็อาจจะมีอาการเล็กน้อยครับ ซ้อมได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าโหไฟนี้ดูครับผมนี่ฮะหลูดู replay จังหวะแต่ละลูกครับหนุ่มหมัดขวามาคือบล็อกมาได้สวยอยู่ครับแต่ว่าดูครับจังหวะนี้เดินเข้าหาแล้วโอ้โหทัดมาลาขึ้นมาสวยครับแล้วดูครับมาโอ้โหขวา คือหมัดของซุปเปอร์บอนก็เข้าเป้านะครับแล้วดูศอกของทางตะวันฉายครับอือหือ มาดูจังหวะนี้แข้งมาดึงสวนไปครับแล้วเดินมาดูโหขวาแต่ว่ายังติดบล็อกได้แล้วก็สวนได้ศอกทันทีโอ้โหเรียกว่าอาวุธนี่ทันกันทุกดอกนะครับ จบยกที่หนึ่งมานี่โอ้โหอาทีก็ยังให้คะแนนไม่ถูกเลยเหมือนกันครับแต่ว่าอาวุธนี่อย่างที่ว่าครับเผลอไม่ได้พลาดไม่ได้ครับทั้งคู่โอ้โห อยู่ระยะใกล้ๆก็ขึ้นได้ครับนี่ครับขวานำมาก่อนครับ ดูการกาดนะครับผมเนี่ยไม่ไม่ตกง่ายๆนะครับเพราะว่าโหทั้งคู่นี่แข้งไวครับแล้วซ้ายมาโอ้ยดูครับเตะมากระเด็นเลยครับผมโอ้น้องกันตะวันฉายครับเตะได้รุนแรงครับ อืมนี่ถีบมาแล้วอู้ดูครับจะฟันศอกแล้วโหอืมซุปเปอร์บอนขวาสูงขึ้นไปแต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับเตะมาอีกทีแล้วขวาคืนแต่ว่าแหมแข้งซ้ายของน้องกันเมื่อกี้เข้าลำตัวครับแต่ว่ายังกาดได้ครับเนี่ยถ้ากาดมวยไทยครับยกขึ้นมาบล็อกได้ครับเดินเข้าหาแล้วอู้หมัดซ้ายมาเดินลุกใส่แล้วฟันหูกระโดดฟันศอกครับ อืมเตะตามมาอีกทีนึงครับผมแหมซุปเปอร์บอนเตะขาหน้าไหมครับ ดูโดนถีบมาเอา ดูฮะจังหวะลูกถีบลูกออกวางแข้งครับผมว่องไวมากครับ บอลนี่จริงๆก็ถีบเก่งนะครับหมูดูครับแลกกันครับคนละทีครับแต่ว่ายังติดการ์ดอยู่ครับ อืมจะเข้าไปหาครับ ยังโดนถีบสกัดไว้แล้วดูขวานำแล้วซ้ายมาดูครับโอ้โหดูหมัดสวนกันจังหวะนี้ศอกไปครับโอ้โหบอลนี่เกือบเหมือนกันครับผม โดนศอกของทางตะวันฉายแล้วนี่ฮะโอ้พยายามจะเปลี่ยนเกมครับผมเป็นเหวี่ยงซ้ายครับ เตะแล้วฉากออกเหวี่ยงซ้ายนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับถีบมาแล้วดูครับต่อยไปเตะขา เจอเตะคืนมาเหมือนกันครับอืมถีบมาอีกทีนึงครับอืมดูฮะความหนักแรงของน้องกันครับโอ้บอลก็พยายามตอบโต้สวนด้วยแข้งขวาหมัดขวานะครับผมเปลี่ยนเกมดูดูเดินเข้ามาครับนี่ฮะเตะแล้วต่อยตามอีกทีนึงแหมนี่ครับนักมวยไทยชกกันนี่มันสวยงามแล้วก็สนุกจริงๆครับ ดูครับแล้วนี่คือระดับสุดยอดทั้งคู่นะครับผม เตะขาไปครับ เตะขวาไปเจอหมัดซ้ายขึ้นมาครับนี่ฮะเตะซ้ายแล้วเดินสู้เข้าหาครับโอ้แล้วทั้งคู่ก็คือไม่หนีกันเยอะเลยนะครับอยู่ในระยะกันตลอดนะครับ โอ้ ขวาเขาอุ้ยดูครับหนุ่มโดนเตะแล้วโอ้โหยินเมื่อกี้นี่สะดุ้งไปเหมือนกันครับแต่ว่าแลกศอกกันแต่ว่าเมื่อกี้นี่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ โดนถีบมาครับโดนเตะขานี่โอ้โหพับเลยนะครับผมเมื่อกี้บอลครับจังหวะเสียไป แต่ว่าหนูครับอืมเจอแข้งซ้ายของทางน้องกันอีกแล้วครับ ตะวันฉายถีบไว้ครับเนี่ยโอ้โหถีบดักได้สวยนะครับเรียกว่าทำลายจังหวะที่บอลจะเข้าไปแล้วดูครับโอ้โหเตะซ้ายมาเจอขวาซ้ายครับโอ้โห แม่เอ่อเหมือนบอลมายกที่สองนี่พยายามจะแก้ด้วยหมัดซ้ายแทนนะครับผมแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเหมือนกันเราดูครับเหวี่ยงซ้ายอีกทีนึงครับเนี่ยฮะคือดูโอ้ยจะเอาคืนบ้างครับโอ้โหเจอขวาไปแล้วก็เจอขวาของทางการพยายามจะต่อยคืนแล้วเตะมาครับหนึ่งสองอู้จังหวะนี้เตะสูงแต่ว่าโดนตะวันฉายเตะขามาครับผมล้มลงไป เออ นี่ครับทันกันแบบสนุกมากๆครับผมแหมหมดยกที่สองครับอืออย่างที่เห็นครับ โอ้ก็คืออาวุธเนี่ยเหลี่ยมทันกันมากๆนะครับตอนแรกนี่จังหวะที่มีเตะขาพับไปเนี่ยโอ้โหแล้วน้องกันจะตามเข้าไปต่อยซุปเปอร์บอนมุดหลบมาแล้วฟันศอกสวนดูครับนี่ฮะอืมเตะมาเตะสวนครับแล้วดูจังหวะนี้ครับขวามาแล้วบุกเข้าไปใกล้ๆนี่ฮะเตะขาครับโอ้จะดูครับเนี่ยหลบมาแล้วฟันศอกโอ้โหจังหวะนี้สวยจริงๆครับผมแล้วดูครับหมัดกันคนละทีครับ โอ้โหเหวี่ยงมาครับขวาเข้าไปเต็มหัวของน้องกันเหมือนกันแต่ว่านี่ฮะทนได้ครับ โอ้ นี่โอ้โหโดนซ้ายนะครับแต่ว่า เฉียวเฉียวไปคาไปแล้วขวาขึ้นไปแต่ว่านี่จังหวะที่โอ้โหสุดท้ายนะครับผมเตะขวาขึ้นไปแต่ว่าโดนเตะขาเหมือนกันก็เลยล้มลงมาครับแรงยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าขาของซุปเปอร์บอนก็คือขึ้นไวมากนะครับ เอาฮะแม่สองยกมาครับผมก็อาวุธสูสีครับแต่ว่าดูทางน้องกันนี่ ความรุนแรงนะครับผมแล้วก็จังหวะเนี่ยมีเหลื่อมซุปเปอร์บอนอยู่นิดนึงครับผมจังหวะถีบจังหวะดักเตะนะครับ เอาฮะซุปเปอร์บอนมายกสามครับพยายามถีบถีบมาครับ ปกติเนี่ยถ้าในเป็นคิกบ็อกซิ่งเนี่ยโอ้โหทางซุปเปอร์บอนก็ถีบเก่งนะครับถือว่าเป็นนักมวยที่ถีบเก่งแต่ว่าแหมตะวันฉายมาไฟต์นี้ถีบได้ดีครับผมแล้วโอ้โหดูครับเตะมาเจอหมัดขวา ก็ยังบล็อกได้ครับ แต่ลูกถีบที่แหม ครูสามารถเนาะสมัยก่อนนะครับเตะขามาเตะขาคืนเอาฮะ มายกนี้ครับ ถ้ายกสองนี่ผมอาจจะให้น้องกันนะครับผมคะแนนเหลื่อมๆครับหนูครับโอ้ยขวาไปแล้วดูหมัดมาเตะแข้งคืนครับเดินมาเจอหมัดขวาโอ้โห โอ้ยอาวุธนี่ออกกันแบบสุดๆเลยนะครับผมว่าจำนวนอาวุธนี่โอ้โหต้องเป็นร้อยแน่นอนนะครับผมในไฟต์นี้นะครับ แหมแลกกันมันจริงๆครับ ดูครับเดินเข้ามาแล้วอุ้ย หมัดหนึ่งสองครับแต่ยังไม่ถึงครับอืมแข้งซ้ายมายังบล็อกได้ครับถีบหลบไปครับผมแล้วเข้ามาเจอศอกแข้งซ้ายสวนคืนโอ้โห อืมอุ้ยเตะขึ้นมาครับผมโอ้โหเตะเฉียวหน้าครับแต่ว่าซ้ายของซุปเปอร์บอนต่อยไปครับเตะขามาเอาฮะโอ้โหดูคือทั้งคู่เนี่ยอยู่ในระยะประชิดมากนะครับผมมีสิทธิ์จังหวะโดนกันทั้งคู่ครับเจอแข้งซ้ายแล้วหมัดขวาคืนครับ เตะขาไปครับเอาฮะว่ายังไงครับผมบอลจะแก้เกมยังไงเตะขามาเตะขาคืนเอา โอ้โหนี่ฮะโอ้โหอยากรู้เลยนะครับว่าภาคสองนี่จะเป็นยังไงจบแบบไหนนะครับอืมภาคหนึ่งนี่ต่อยกันสนุกมากครับผมเตะขามา เดินลุกเข้ามาอุ้ยฟันศอกดักครับแต่ว่าเจอศอกสวนโอ้โห อาวุธทันกันทุกอย่างจริงๆครับแหมบอลพยายามจะดักด้วยศอกนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ครับ ครับถีบมาอีกแล้วครับเนี่ยครับแล้วแข้งซ้ายมาดุต่อยบนแล้วลวงล่างครับผมเตะขวาไปยังติดบล็อกอยู่เก็บอาวุธได้ดีครับผมน้องกันถีบมาอีกทีครับเนี่ยฮะเป็นลูกถีบที่บอลยังแก้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ เตะขามาเจอหมัดขวาคืนนี่ครับรับแล้วอุ้ยแข้งขวาแต่ว่ายังติดบล็อกอยู่ครับ เอาฮะโอ้โห แข้งทั้งคู่นี่สุดยอดจริงๆนะครับผม เดินเข้าไปแล้วฟันศอกมาเจอศอกซ้ายคืนเอาวงในว่ายังไงแทงมาครับแล้วฟันศอกไปอืมโอ้บอลจังหวะนี้เสียเสียไปนิดหน่อยครับ จะเตะแต่ว่าไม่ถึงครับ เดินมาซ้ายไม่ถึงครับ โอ้แข้งซ้ายอีกทีนึงครับผมดักไว้ได้แล้วโอ้โหขวามาแล้วต่อยขวานี่ฮะจังหวะมาแลกหมัดกันคนละที โอ้โห กระโดดเข่าไปแล้วเจอศอกคืนศอกตามไปฟันศอกอีกทีนึงเอาฟันศอกคืนมาโอ้โห เตะซ้ายมาต่อยท้องครับอืม แหม สุดยอดนะผมโอ้โห นี่ฮะยิงยกสามก็อืมแลกอาวุธกันดูเดือดครับสามยกนี้ผมว่าออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกกันเป็นร้อยครับและอย่างที่เห็นนะครับผมว่านี่ฮะโอ้มวยไทยจริงๆนะครับผมมีเข่ามีหมัดมีศอกมีเข่าครบนะครับอย่างไม่ได้บอกว่าแบบมาแล้วจะมาต่อยหมัดอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวนะครับผมขึ้นอยู่กับนักมวยเลยนะครับผมว่าใช้อาวุธกันแบบไหนยังไงครับดูฮะนี่ฮะขวาไปครับผมแล้วดูหลุมรัว จังหวะนี้จับขาไว้แล้วต่อยไปครับผมเจอศอกเข้ามาแหม่เตะซ้ายสวนคืนไปครับดูเตะขามาเตะขาคืนเอาลุกเข้าใส่ฟันศอกไปต่อยต่อยมาฟันศอกซ้ายคืนเอา ดูฮะอืมนี่ฮะซ้ายไปครับแต่ว่าไม่เป็นไรโดนดูหูโดนจังหวะนี้น่าจะโดนเต็มเต็มจมูกอยู่นะครับอู้นี่ฮะฟันศอกเข้าขมับแล้วเข้ามาครับผมต่อยไปแล้วอืมแหมจังหวะเมื่อกี้นี่ฮะอู้ศอกไปครับ โอ้โหคือโดนอาวุธนะครับโดนทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าก็ยังทนได้ครับโอ้โหแล้วดูครับแหมตะวันฉายคือโดนจังหวะที่จุดแบบโดนกรามโดนหัวแต่ว่าไม่ร่วงครับโอ้สุดยอดครับผมความทนทานของน้องกันตะวันฉายครับซุปเปอร์บอนก็ออกอาวุธได้เต็มที่แล้วครับเตะขวาสูงไปมายกสี่บ้างครับอืมนี่ฮะขวาไปอีกทีนึงครับ อืมขวาสูงไปเจอแข้งซ้ายโอ้โหดอกนี้ทะลุกาดเข้าลำตัวครับ แหม วนมาครับผมเนี่ยซุปเปอร์บอนพยายามจะแก้นะครับผม แต่ว่าดูเหนื่อยๆลงเหมือนกันอู้เจอแข้งซ้ายมาครับนี่ฮะ เดินมาเจอเตะขาไปครับเอาขึ้นขวาสูงแต่ว่าพยายามจะบวกครับผมเจอศอกของน้องนังกันครับคือพอต่อยข้ามไปปุ๊บน้องคนก็ศอกสวนเลยทันทีนะครับ แหมนี่ฮะ โอ้เรียกว่าแก้เกมนะครับผมแก้เกมเลยพอโดนเพราะน่าจะแบบรู้แล้วครับว่าจะตั้งใจเล็งหมัดมานะครับถีบมาเจอเตะไปครับผมเตะซ้ายสูงโอ้โหแล้วดูการออกอาวุธนี่โอ้โหเสี้ยววิเลยครับผมแต่ละคนนี่ แหมแล้วระยะสั้นๆใกล้ๆครับแต่ว่าหนักหน่วงรุนแรงครับเตะมาครับผมแล้วเจอแข้งซ้ายคืน มาเปลี่ยนอืมดูครับอืมโดนเตะขามาแล้วหมัดขวาไปครับโดนคนละทีแต่ว่าดูจังหวะซ้ายนี่โอ้แล้วเตะตามไปเอาบอลเร่งขึ้นมาครับพยายามที่จะทำแต้มคืนครับ ดูครับนี่ฮะโอ้โหแลกศอกกันแล้วเจอเตะขวาของทางซุปเปอร์บอนครับ โอ้โห อืมดูครับผมเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับผมเดินเข้าใส่แล้วโอ้โหหมัดซ้ายเมื่อกี้เจอแข้งขวาคืนมาเหมือนกัน โอ้โห คืออาวุธนี่หนักๆทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่เบาๆเลยแล้วดูครับจับขามาต่อยเข้าไปครับผมดูแทงเข่าว่ายังไงฟันศอกมาเจอแข้งมาครับผมเจอต่อยโอ้แข้งคืนแล้วฟันศอกสวนกันครับโอ้โหแสงเสียงเชียร์นี่กระหึ่มครับผมจังหวะนี้ โอ้ ถีบมาเจอปัดได้ครับแม่เดินเข้ามาแล้วแข้งซ้ายครับโอ้ดอกนี้ได้เต็มเต็มครับโอ้โหซ้ายของตะวันฉาย อืมซุปเปอร์บอน อืมดูครับผมเตะไปแม่ ซ้ายลำตัวเดินเข้าหาแล้วพยายามจะฟันศอกเอา ว่ายังไงครับอืมพยายามจะลุกไล่ครับแม่ บอลก็พยายามจะเร่งขึ้นมานะครับ เตะมาครับผมแล้วแข้งคืนเอาครับโอ้โหเจอขวาของทางน้องกันครับ โอ้ ดูโอ้โหแล้วนี่ฮะอย่างที่บอกครับแม่ต่อยตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสี่ก็รัวกันสุดๆแล้วนะครับ เตะมาอืมเข่าคืนไปแล้วฟันศอกครับเตะไปอีกทีนึงเอ้าจับขาไว้พยายามจะ ทุโมไม่ได้ครับผมล้มลงไปแม่จะเกี่ยวขาแต่ไม่ถึงครับมันลึกครับ เออจังหวะนี้ครับ โอ้ทำได้ดีครับผมเนี่ยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับซุปเปอร์บอนก็พยายามจะบี้จะบดนะครับ อืมเตะมาอุ้ย ติดเลยนะครับผมเมื่อกี้โอ้แข้งซ้ายเข้าเต็มๆครับ บอลก็พยายามจะสวนคืนแต่โอ้โหดูครับผมกันนี่โอ้โหจังหวะดีกว่าครับผมเก็บอาวุธได้ดีกว่าแล้วนี่ฮะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ โอ้นี่ครับโอ้พอมายกนี้นี่เริ่มเห็นครับคือสามยกเนี่ยเรียกว่าสูสีเฉลี่ยกันแต่ว่ายกสี่เนี่ยเริ่มเห็นว่าทางของเอ่อตะวันฉายเนี่ยออกอาวุธได้เข้าเป้ามากยิ่งขึ้นกว่านะครับผมกว่าทางของซุปเปอร์บอนครับแล้วก็ซุปเปอร์บอนเนี่ยดูยุบดูแผ่วลงไปเหมือนกันครับผมในยุคในยกนี้นะครับ แต่คือพยายามจะออกเต็มที่เหมือนกันครับแต่ว่าอย่างที่ว่าครับผมคือเอ่อซุปเปอร์บอนเนี่ยร่างกายอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่าทางเอ่อซุปเปอร์บอนเนี่ยบาดเจ็บที่ขาเนาะตอนนั้นกล้ามเนื้อฉีกนะครับผมทำให้การซ้อมเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มที่นะครับผมแต่ว่าก็โอ้โหทำได้ดีมากๆนะครับต่อยกันมาขนาดนี้นะครับแล้วโอ้โหนี่อย่างที่บอกนะครับคือมวยไทยเนี่ยโดนต่อโดนเนี่ยบางทีมันยุบลงไปได้นะครับ เนี่ยโอ้โหแล้วดูครับแลกศอกแลกหมัดแลกแข้งกันตลอดนะครับมาดูกันที่ยกที่ห้านะครับแต่ว่านี่ฮะอย่างที่เห็นครับมาในยกนี้นี่คะแนนก็ผมก็มองว่าทางตะวันฉายนี่ได้เปรียบนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่ายกนี้จะเป็นยังไงนะครับ ว่าทางซุปเปอร์บอนนี่จะสามารถที่จะไล่กลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับมายกสุดท้ายครับ เดินเข้าใส่ครับผมก็ลุกไล่ครับอืมดูครับผมเตะมาเตะคืนครับแต่ยังกันได้ครับ อืมแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่ง เอาฮะ โอ้ก็ยังออกอาวุธได้ ดุเดือดกันเช่นเคยนะครับผมอืมซ้ายไปครับยังไม่ถึงเตะขามาเตะขาคืนเอาโอ้ยโดนกระจับ <laughs> โอ้ โอเคครับผม ดูกาดเดินเข้าหาครับ โดนถีบมาครับโอ้ยกระเด็นเลยครับนี่ครับคือจังหวะที่บอลยังแก้ไม่ได้ก็คือลูกถีบครับนี่อุ้ยเตะขึ้นสูงไปแล้วเจอแข้งมาเดินเข้าหาแลกหมัดกันเตะมาเตะขึ้นโอ้ โอ้ยสนุกเลยนะครับผมคู่นี้โอ้โหต้องบอกว่าภาคสองเจอกันน่าจะมันนะครับ อืมแล้วอยากดูยาวๆห้ายกแบบนี้จริงๆนะครับผมโอ้ ไม่รู้ว่าจะจบกันแบบไหนยังไงถีบไปครับโอ้ย เดินมาเตะอีกทีนึงครับผมนี่ฮะต่อยบนแล้วเตะขาครับ เดินเข้าหาอู้พยายามจะจับแล้วฟันศอกนะครับผมแหมตลบนก เดินเข้าหาต่อยมาแล้วเตะขาอู้แล้วแยบอีกทีนะครับเนี่ยครับแหมดูความคึกความฟิตครับแหมตะวันฉายครับสดกว่าหนุ่มกว่าครับ ซุปเปอร์บอน ดูอืดๆไปครับพยายามจะต่อยหมัดขวาแล้วเดินเข้าหาอู้แลกศอกกันอีกทีโอ้โหนี่ฮะจังหวะทัดมาลาสวยๆแล้วแข้งซ้ายสูงขึ้นไปเมื่อกี้ครับ ถีบมาครับผมบอลพยายามจะปัดแล้วเข้าไปต่อยครับแต่ตอนนี้ตะวันฉายคุมเกมครับ น่าจะรู้แล้วครับผมว่า ทำได้ดีกว่าครับถีบอีกทีนึงครับผมโอ้บอลก็พยายามนะครับยังไม่ย่อท้อครับระฆังยังไม่หมดครับผมเดินเข้าใส่แล้วพยายามจะบิดเข้าหาล็อกไว้ก่อนนะผมแหม ฉายตอนนี้มองเวลาครับผมอีกนาทีครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่ห้าครับ อืมเตะมาครับผมพยายามจะต่อยครับแต่ว่ายังติดบล็อกอยู่ครับโอ้ทำได้ดีครับผมแข้งซ้ายเมื่อกี้ โอ้ ก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นครับยกสี่ยกห้านี่ ดูแล้วตะวันฉายยังคึกอยู่ครับยังฟิตอยู่แล้วถีบสกัดไว้เอาบอลพยายามจะเข้าบุกเข้าไปโดนถีบสกัดไว้เดินมาถีบคืนเอาเอาคืนบ้างแหมลูกถีบนี่ถือว่าหายไปเลยนะผมยกสามยกสี่ถีบมาครับผมแล้วฟันศอกเอาโดนกันคนละที อืมนี่ฮะลูกถีบก็อย่างที่ว่าครับหมุนตัวฟาดมาครับโอ้โห เอาครับนารายณ์คว้างจักรแต่ว่าแหมน้องกันไม่ ไม่หลงกลครับ เดินเข้าหาเตะขวาไปครับผม อืม ถีบมาครับนี่ครับโอ้ นี่ฮะก็อย่างที่มองนะครับผมอย่างที่เห็นว่าลูกถีบของบอลเนี่ยหายไปครับผมยกสามยกสี่ครับแล้วมา แต่ว่ายังหนึ่งสองสามเนี่ยผมว่ายังดูยากนะแต่ว่าพอมายกสี่เห็นแล้วครับผมว่าทางของน้องกันนะครับผมทำได้ดีกว่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ยกห้านี่ครับผมก็เห็นครับว่าน่าจะไม่ตัดสินไม่ยากครับผมสำหรับทางกรรมการในยกนี้นะครับผม เอาฮะโอ้นี่ครับโอ้โค้ชเกนะครับผมแล้วก็คืออย่างที่ว่าครับคือนักมวยไทยเป็นพี่น้องกันนะครับผมทั้งคู่นี่ก็ ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับผม บางทีเนี่ยอย่างเห็นว่า มีการพูดคุยกันก่อนเกมอะไรกันแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเพื่อให้ไฟมันน่าสนุกมากขึ้นครับแล้วดูครับผมแล้วไฟออกมาสนุกไหมครับสุดยอดจริงๆนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะผมเป็นทางของน้องกันตะวันฉายครับป้องกันตำแหน่งไปได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมจะเป็นยังไงครับผมภาคสองครับสำหรับศึกของตะวันฉายปะทะซุปเปอร์บอนชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมครับไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับแอดทีแล้วก็มวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ